เอากัน
ละครน้องจะ ให้ แม่ตังฉีดยา
ไม่ใช่ ทุกคน ทุกคนวันนี้นับตังจะมารีวิวโดนฉีดยานะ
ไม่ใช่
เพราะว่านับตัง3 ขวบแล้วทุกคน
นี่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่
เป็นวันศุกร์ที่
20 เป็นวันศุกร์ที่ 20 พฤศจิกายนนะ แม่ตวงอะมา หาหมอตามนัด ก็คือมาหาเฉยๆ แต่หมอบอกว่าปากมดลูกเปิดแล้ว2 เซน
อุ้ยหมอ จริงๆอ่ะ ก็มาวันเนี้ยแล้วเดี๋ยวต้องมาอีกทีอ่ะวันที่29พฤศจิกาเพื่อหมอแล้วหมอก็จะนัดผ่าคลอด3 ธันวาแต่วันนี้ปากมดลูกเปิด2 เซนแล้ววันนี้เพิ่งวันที่20พฤศจิกาเอง
ก็เลยโดนแอดมิดเลย ตังก็มาด้วยนะทุกคน
นับดูถ่ายไม่คุณถ่าย
นับตังเป็นคนปรับเตียงให้แม่ตวง
แล้วแม่ก็ต้องนอนท่าอะไรแต่เราก็ไม่รู้ว่า
แต่วันนี้นับตังก็มีหมอนัดเหมือนกันนะทุกคนดูนะ
นับตั้งโชว์ก่อนรีวิว
หมอ หันหน้ามา หันหน้ามาหาแม่ นี่ นับตังฉีด ป้องกันวิปิจวย
อีสุกอีใส
อีซูอีใส น้องร้องนิดเดียวเองใช่ไหม ร้องยังไงไหนลองนี้ เนี่ยแค่เนี้ย
จริงเหรอ
แล้วหมอ <laughs> นับตังร้องแบบเนี้ยทุกคน แล้วหมอก็ให้วิตามินนับตังก็หยุดร้องเลยอะ แต่ถ้าอ่านมาร้องไงดี
แต่เดี๋ยวตอนเย็นนับตังก็ต้องลงไปหาหมอกระดูกด้วยนะ
ใช่แล้วนับตังก็ถอดเฝือกแล้วนะ
ทุกคนดู แม่คุณดูอยากให้ดู
ดูดินับตังชอบแกล้งไม่ตรงแบบเนี้ย
น้องไม่ได้ น้องท้อง
แต่เดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้หมอที่หมอให้แม่ตวงแอดมิดนะก็คือ ให้นอนอยู่เฉยๆเพื่อจะให้คลอดวันที่20เพื่อจะรอผ่าคลอดวันที่24แต่ก็คือต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะอยู่ถึง24หรือเปล่า
ใช่คือตอนนี้ยังไงก็น่าจะได้คลอดต้องวันนี้ ต้องคลอดวันอังคารที่24ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 3-4 วัน
แล้วก็ขนมไข่ขนมด้วย
แต่ไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าโชคดีอ่ะตอนนี้ปรับยาอยู่
ไข่ขนมด้วย
ถ้า
บอกให้
ภายใน 24 ชั่วโมง
ทุกอย่างตอบสนองแบบ
ด้วย
ปากมดลูกไม่เปิดเพิ่มหรือว่ามดลูกไม่
นะ
ทุกคนเมื่อกี้นับตังเขากดหยุดเพราะเขาบอกว่าเขาจะเอาไปรีวิวขนมเดี๋ยวให้นับตังพาไปนะ
ให้นับตั้งรีวิวขนมก่อน
อย่าจับตรงนั้นมันติดกล้องแม่เอามือวางไว้แบบนี้ เดินไป สวัสดีครับก่อน นี่ค่ะทุกคนนี่คือเป็นขนมที่นับตังซื้อมาตุนไว้ ระหว่างรอเฝ้าแม่ตวงนะมีอะไรบ้าง
มี เย
อ่ะไม่หยิบมาให้เพื่อนๆดูล่ะ
้ มีถุง
มีเล
มีถุงด้วย
ใช่มีถุงด้วย
มีขนมถุงด้วย
แล้ววันนี้น้ำตั้งจะนอนโรงพยาบาลกับแม่ตวงไหมครับ
ไม่นอนจ้า
กลับบ้านเหรอ
ได้ครับ
และเดี๋ยววันนี้มีอะไรเราจะมาถ่ายกันอีกนะทุกคน คลิปครั้งนี้เราขออัพเป็นแบบ เป็นคลิปแบบเก็บไว้เป็นความทรงจำอ่ะแบบเป็นคลิปวันต่อวันนะ จะไม่รวมเป็นคลิปเดียว
ก็น้ำ
ใช่
นี่ไงน้ำขนม
น้ำใช่
นี่
โอเค
ก็เท้าแหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูเท้าฉันนะ
เพราะว่าเสือก็ไม่ไปเนาะ
ทุกคนแม่ตุนก็เดินไปเปิดหน้าต่างมานะตังเขาก็จะเลื่อนอะไรนะ เขาบอกว่าเขาขอไปยืนชมวิวได้ไหม <laughs> ถึงไหมมองเห็นไหม มอง <laughs> มองเห็นวิวไหม ทำยังไงดีอ่ะ
สงสัย มันเตี้ยเกินไปมั้ง
ใช่น้องก็ต้องกินนมที่ป้าหมอให้มา <laughs>
น้องต้องขึ้นไปยืนบนเตียงแม่น้องถึงจะเห็น
ใช่อ่ะเลื่อนกลับมาเลื่อนกลับมาแล้วปีนขึ้นบนเตียงแม่ตวง อืม
ตกลงเมื่อกี้แม่ได้อธิบายจบอย่างว่าแม่ต้องคลอดน้องวันไหน
ยังเพราะว่าเมื่อกี้น้ำตั้งกดหยุดไปก่อน
ก็คือเนี่ยหมอเขาบอกว่านอนต่อยาวันนี้24 ชั่วโมงถ้า24 ชั่วโมงแล้วทุกอย่างตอบสนองดีอ่ะก็มีสิทธิ์ได้กลับไปนอนพักที่บ้านแล้วก็มาคลอดใหม่วันอังคารไม่จำเป็นต้องนอนยาวถึงวันอังคารก็ได้แต่ดูแล้วน่าจะไม่
ต้องนอนยาว
น่าจะต้องนอนถึงวันอังคาร
ดูแลน่าจะต้องนอนยาว
แล้ววันอังคารก็
ตอนนี้ก็เป็นเวลา4:30แล้วนะทุกคน
แล้วก็มองเห็นแล้วเห็นไหม
เห็นวิวยัง อันนี้คือไม่ใช่ห้องพักปกตินะทุกคน อันนี้เป็นห้องพักแบบห้องรอผ่าคลอดอะ
ห้องอะไรห้องครัว
เพราะว่าห้อง อันเนี้ยคือห้องที่แม่ตรงนอนอยู่แล้วถัดไปอีกห้องหนึ่งอะก็คือเป็นห้องผ่าคลอดที่เป็นแบบเป็นเตียงที่แบบ มีขายั่งอะแล้วก็มีอุปกรณ์การผ่าเลยอะ
ให้นับตั้งไปรีวิวห้องน้ำดีกว่า นับตั้งไปรีวิวห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะไปเลย นี่เดี๋ยวนับตั้งจะเป็นคนพารีวิวห้องนะคะ มีทีวี มีซิงค์น้ำมี จานชาม ขวดน้ำ นี่วิวเป็นแบบ ทางขึ้นที่จอดรถ
แล้วก็แค่ละแล้วก็ จะผ่าน
อ่ะไปรีวิวห้องน้ำสิ
นี่
มีอะไรบ้างครับ
มี ที่สีมีสีเสื้อมีสีแดง ก็มี ฝักบัว ก็มีอ่างล้างมือแล้วก็มีถังขยะ
ไหนเดินเข้าไปนั่งตรงนั้นให้แม่ดูดิไว้สำหรับให้แม่ตรงนั่งอาบน้ำอ่ะ ไหนลองนั่งให้แม่ดูดิ อะไรถ้าแม่ตรงนั่งแล้วเวลาอาบน้ำต้องทำไง แบบนั้นเหรอ
ใช่
เอาโอเคออกมา
ต้องทำ หน้าอกก่อน
ทำยังไงถูนมก่อนเนาะ
ไม่ให้ต้องถูหน้าอกก่อน
โอเคเอาไป
เอาถังขยะก่อน
ไม่เอาไม่เล่นนะเป็นถังขยะ
ก็
เอา
อ่างล้างมือ
ใช่
แล้วก็ ชาบู
หมดยังครบยัง
ก็มีน้ำ
ใช่
ก็มีตะกร้าก็มีทิชชู่
ใช่
ก็มีรองเท้าแม่ตวง
แล้วมีอะไรอีก มีที่นอนแม่ตุนได้ไหม
มี ตัวนี้
ใช่มีตู้นี้แล้วก็มีเป็นที่นอนคนเฝ้า
แล้วก็ขนม
โอเค บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ กดตูดบ๊ายบาย สวัสดีกดติดตามช่องตูดด้วยนะคะ
โอ้เดี๋ยวเขาก็ไป
บ๊ายบาย
ปวดฉี่ต่อ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เอาสวัสดีอีกแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา5:30แล้วค่ะทุกคน นับตังก็สั่ง ของมากินคือ
คืออะไรครับนับตัง
ไก่
อะไรครับ
ไก่เพชร
ไก่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไก่ KFC
ไหนพูดให้เพื่อนๆฟังนี้มันคือไก่อะไรนะ
ไก่ นะ เจ๊
ไม่ใช่
เท็กซัส
ใช่ KFC เปล่า แต่เป็นไก่อะไร ไก่เท็
เจ๊ นะไม่ใช่นะ
กซัส
เจ๊ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สมิติเวชธนบุรีใช่ป่ะ สั่งเท็กซัสสาขาเดอะมอลล์ท่าพระค่าส่ง1 บาทเองนะแก๊ป
ถ้าสั่งไปส่งที่บ้านกี่บาท
ถ้าสั่งไปส่งที่บ้านก็คือบ้านเราอยู่พระประแดงอ่ะค่าส่งก็คือ40 บาท ก็คือลดลงไป39 บาทเลยอ่ะ แต่ก็คือไม่คุ้มหรอกนะเพราะว่าค่าห้อง6,800กลับไปอยู่บ้านกลับไปอยู่บ้านแล้วเสียค่าส่ง40ดีกว่า น้องมีตังก็จะออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย พี่นับตังก็ตื่นเต้นใหญ่แล้ว และในอีกพักหนึ่งพี่แป้งก็จะมาสมทบนะทุกคนเพราะว่า พี่แป้งต้องเอาของมาให้
แต่ห้องมันไม่ได้สะดวกสบายเหมือนห้องพักอะ
เออห้องเล็กมากห้องพักปกติ
มันเป็นแค่ห้องรอคลอดอะ
เออถ้าราคาเท่ากันอะห้องพักมันจะใหญ่กว่านี้ นี่มันเป็นห้องรอคลอดมันก็เลยเหมือนแบบเป็นแค่ให้คนท้องกับคนเฝ้าไข้อะ
อยากให้ทุกคนเห็นเมนูแม่ตวงแบบเมนู น้ำหนักมีตัง เป็นไข่ขาวอย่างเงี้ย12 ฟอง
กับข้าวผัด ไข่ขาวล้วนกับข้าวผัด
ไข่ขาวล้วนๆ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเราจะมาอัปเดตกันต่อนะ
เปิดผีเก้าอี้สีขาวให้น้อง
เหมือนดีใจอะไรอะไร
ในนี้หน่อย
ทุกคนตอนนี้เยติ่งกับพี่แป้งกับพี่ปามก็มาแล้วนะ
อะไร
นี่ อ่ะ
ถักเสื้อใส่ L ให้เขาด้วยนะ
อืม
ทำผีเก้าอี้สีเขียว
ทำไมเดี๋ยว
ให้พี่แป้งไว้ให้พี่แป้งเปิด
นับตังก็จะเปิดผีเก้าอี้หลอกแม่ตวงอยู่นั่นแหละ
เอาอีตูนมันไม่เห็นวิวแล้วอ่ะ
เพราะว่ามันมืดเหรอ
เออ
มันคือเป็นในห้องเราใช่ไหม
ใช่
เก้าอี้สีขาวให้น้องหน่อย
เออ เดี๋ยวนี้ทุกคนพอมืดปุ๊บก็มองไม่เห็นข้างนอกเลยอ่ะ
ไม่ต้องกดดัก
ทุกคนตอนนี้เราก็มีคนมาเยี่ยมเพิ่มแล้วนะคือป้าต๊อบกับพี่เติ้ล แล้วก็ลุงบินนั่งรออยู่ข้างนอกเพราะว่าห้องเต็ม
ใครมาบ้างน้องเรามาดังสิ น้องแนะนำ
นี่พี่เติ้ลกินไม่หยุดเลย เพิ่งไปเคลือบฟลูออไรด์มา
ที่ไหน
หมอร้องไห้ไปแล้ว นับตั้งครับมีใครมาเพิ่มบ้างไหนบอกแม่ดิ
มีเติ้ลมี ยายติ่ง มีคันมี อือ
อีกอะ
ไม่เอาพูดดีๆ
มีป้าอะไรด้วย
มีป้าตือ
ยายติ่งแล้วแว่นมันเป็นแว่นกันแดดตลอดเวลาเลยเหรอ
ป้าอะไรบอกก่อนป้าอะไร
แล้วเวลายายติ่งมองอ่ะ
อืม
แล้วก็ป้า
มองข้างล่าง
พระจันทร์ก็มาด้วย
เดี๋ยววันนี้ตกลงนับตั้งจะนอนกลับไหมตวงที่โรงพยาบาลหรือกลับไปนอนบ้าน
นอนกลับบ้าน
อืม
ตกใจว่าแก่
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. อ่ะเราต้องอวยพรแม่ตุนเร็ว
อวยพรแม่ตุนก่อน
ขอให้อะไร ขอให้แม่ตุน
ขอให้แม่ตุนทำไม
ให้แม่ถึง
ขอให้แม่ตุนทำไม
รักน้องกันคนเดียว
ขอให้แม่ตุนสวย
สวย
สวย
แล้วอะไรอีก
เออขอให้แม่ตุนสวยขึ้นทุกวัน
ใช่
ขอให้แม่ผอมด้วย
ขอให้แม่ตุนหอม
ผอม
Happy
โอ้ย
birthday to you เป่าเป่า
อยู่เป่าแล้วเป่า เป่าอีกยังไม่ดับ
อุ้ยยังไม่ดับเลยเร็ว ยังไม่ดับเลย
ยังไม่ดับเลยเป่าอีก ตรงนี้ยังไม่ดับเลยเป่าอีก พูดด้วยพูด
ดู
เราต้องไปรีวิวก่อนสวัสดีครับวันนี้เป็นวันเกิดใครครับ
วันเกิดแม่ตุน
แล้วทำไมเราเป่าเค้กกันที่ไหนครับ
บ้าน
ทำไมเราถึงมาเป่าที่โรงพยาบาลครับ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่า เพราะว่าใครจะออกมาแล้ว
ไม่ตั้ง
มีตังจะออกมาแล้วใช่ไหม
แม่ตวงก็เลยต้องทำไมครับ
ตั้งหมดที่โรงพยาบาล
ก็เลยแม่ตุนก็เลยต้องพานับตังมาเป่าเค้กที่โรงพยาบาลใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะที่ แม่ตวงมานอนโรงพยาบาลวันนี้พี่ฝนกับพี่หนาวก็มาเยี่ยมด้วยนะนี่ใส่เสื้อทีม 3คน
เดี๋ยวพจมานอ่ะ แล้วน้ำตังด้วย
นับตังก็มาทุกวันไง
พจมานค่ะชื่อพจมานค่ะ
สว่างเลยคะ
แต่ว่าวันนี้พี่หนาวขอชื่อพจมาน
สว่าง
นับตังชื่อประสิทธิโชติ
เฮ้ย
พี่ฝนล่ะ
ต้องพูดเองต้องพูดเองแล้วตามเป็นใครพูด
เป็นผีมันทีทีโช
พี่หนาวล่ะ
ไม่รู้พจมานสว่างค่ะพี่มาทีที
พี่ฝนเป็นหล่อลี่แล้วกัน
พี่ฝนก็เป็นหญิงใหญ่ดิพี่ฝนเป็นหญิงใหญ
หญิงใหญ่
่
พี่ฝันเป็น
ใช่หญิงใหญ่แล้วก็มีพี่แป้งมีพี่ปาล์ม
รถแล้วก็มีคนที่แปด
แล้วตุ้นเอาอะไรอ่ะเดี๋ยวซื้อมาฝากเลย แล้วตุ้นเดี๋ยว
เอา
หรือว่าอยากไปกินที่ร้าน
กินที่นี่ได้
ได้
อุ้ยมันต้องปรุงไม่ได้ค่ะ
เออนะใช่ก๋วยเตี๋ยว
อยากให้ตุนไป
ปาล์มอะไร
อยากอยู่กับน้าตวงอ่ะ
ได้หนูก็อยู่กับนาตัวอีปามก็อยู่นี่อีปามไม่ต้องไปกิน
ได้ก็อยู่กับ
เพราะหนูเป็นพจมา
เดี๋ยวเราจะลงไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ข้างหน้าโรงพยาบาลตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ย
หนูเป็นพจมาน
ตรงเนี้ย
ตรงนั้นคือ
หนูจะอยู่
ใช่
กินไหม
กับน้าตวงหนูไม่ไป
ได้ได้ได้
แล้วเดี๋ยวเฝ้านะเดี๋ยวเฝ้านาตวงสักพักนึงก่อนนะตอนนี้เป็นเวลา2 โมงแล้ว แล้วเดี๋ยวเฝ้านาตวงเสร็จเราจะไปเดอะมอลล์ท่าพระกันเพื่อไปนั่งแท็กซี่โบราณ
หนูเห็นแท็กซี่
เดอะมอลล์ท่าอะไร
เราเห็นแท็กซี่โบราณแล้วนะ
ใช่ไปเล่นของเล่นด้วย
เห็นแท็กซี่โบราณแล้วนะ
พี่ถาม เราจะไปเดอะมอลล์ท่าอะไรกันเดอะมอลล์ท่าผา
น้ำตาลวันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดอะมอลล์อะไรครับ
โอ้แล้วเดี๋ยวฝนหนาวแม่ก็มารับเลย
ดอกมอท่าผา
ใช่
เออไปกันรีบไปกินดีกว่าเดี๋ยวแม่มารับเร็ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะ
บาย
หนูจะอยู่กับ
ทุกคนดูพี่ฝนพี่หนาวนับตังนี่ตอนนี้
เสื้อสีแดงน้องก็อยู่บ้านพี่แฟน
เป็นตัวอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
ที่สไปเดอร์แมนอะไรอยู่บ้านพี่แฟน
<laughs> เห็นป่ะ
อันนี้คือน้องเข้ามารับพี่แฟน
มี6ขาเลย เป็นตัวอะไรกันน่ะ
ที่นั่งอยู่อีปามนี่ ไม่ได้กับข้าวเขาหมดหรอ
ส่วนพี่ปามก็ชอบมากอาหารโรงพยาบาล
แก้เคสแก้เคส
KFC เราก็สั่งมากินนะไม่กินเลยสักคำ
ที่มุกเปื่อ
ยืน ยืนกินอาหารโรงพยาบาล
แก้เคสไงเพื่อนน้องออกจากโรงพยาบาลอาทิตย์แล้ว
ไหนตุ้งแช่ดี ไม่ตุ้งแช่แบบนั้นแหละ ตุ้งแช่แบบเป็นตัวแบบเมื่อกี้
อ้าว
กอดกันไว้แบบเมื่อกี้
เช็ด ตั้งอยู่หลังสุดสิจริงๆนะ
อ่ะเราต้องไปอยู่หลังสุดให้พี่
แต่นับตั้งตัวเตี้ยกว่า
ใช่เราต้องไปอยู่หลังสุด
นับจะได้เป็นตูด พ่อทำไมอ่ะ
อ่ะไปเดิน
ไม่ถนัดอะพี่ผม
ตุ้มแซ่ แน่น้องหนาวมีปัญหาอีกแล้ว แต่ขอแอบดูหน่อย <laughs>